อยากให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมสุวัจน์ รัตนคุณูปการ เป็นซินแสหรือเรียกสั้นๆว่าซินแสสุวัจน์ก็ได้ครับ เป็นซินแสมา ยี่สิบแปด ปี เริ่มจากสมัยต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
แล้วเริ่มมาเป็นซินแสได้ยังไงคะ
ก็ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วสมัยต้มยำกุ้ง ผมมีทางเลือกอยู่สองทางว่าจะเป็นทนายความหรือ จะเป็นซินแส อันนี้แหละครับ มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต แต่ผมตัดสินใจเลือกเป็นซินแสดีกว่า จากจบกฎหมายแล้วมาเป็นซินแสก็เพราะว่ามันมีประสบการณ์ตรง และตรงนี้แหละสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเอง และจากประสบการณ์ที่ผ่านมาผมสามารถใช้วิชาความรู้ในฮวงจุ้ยมาใช้กับบุคคลทั่วไปได้ แล้วก็ประสบผลสำเร็จหลายๆท่านจนทุกวันนี้ครับ
ศาสตร์ฮวงจุ้ยสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันยังไงคะ
ที่ผมให้ความสำคัญกับฮวงจุ้ยเป็นหนึ่งในศาสตร์ทั้งหมด ก็เพราะว่าฮวงจุ้ยก็เหมือนเบส หรือว่าฐานของล้อเลย ไม่ว่ารถคุณจะแรง ไม่ว่ารถคุณจะขับดีหรือไม่ดียังไง ถ้าล้อทั้งสี่แบนจบ งั้นล้อต้องไปได้ก่อน ฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นเบสเลยของการดูดวงหรือการพยากรณ์ชีวิต หรือเป็นตัวกำหนดโชคชะตาอยู่ทั้งฐานทั้งสี่ล้อนี้ คือฮวงจุ้ยเป็นพื้นฐานหนึ่งของการใช้ชีวิตการดำรงอยู่ของมนุษย์ เปรียบเสมือนต้นไม้ ไม่ว่าคุณจะเป็นต้นไม้ชนิดใด ถ้าคุณได้ดินดี ต้นไม้นั้นย่อมเจริญเติบโต ฮวงจุ้ยก็เหมือนดินนั่นแหละ ถ้าดินคุณดี ต้นไม้ถึงจะไม่ดี ยังไงก็ผลิดอกออกผลได้ สมบูรณ์ตามฮวงจุ้ยครับ ฮวงจุ้ยเนี่ยจะต่างกับดวงทั่วไป ดวงทั่วไปเนี่ยเราจะต้องบอกว่าเออดวงมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นหมายความว่าเราเป็นคนรอโชคชะตา แต่ฮวงจุ้ยเหมือนว่าเราสามารถเซตหรือกำหนดชะตาชีวิตเราได้ด้วยตัวเอง เช่นยกตัวอย่างง่ายๆ มีลูกค้าผมบางรายที่ไม่มีลูก ผมไปเซตห้องนอนให้นอนที่ตะวันตก ก็สามารถมีลูกได้ นี่แหละครับประโยชน์ของฮวงจุ้ย เขาเรียกว่าเป็นพลังงานจากธรรมชาติที่คุณได้มาฟรี แต่มีประสิทธิภาพที่สุด เราสามารถกำหนดทุกอย่าง เมื่อเรากำหนดทุกอย่าง เราสามารถกำหนดเป้าหมายแนวทางได้ตามหลักวิชาฮวงจุ้ย เพราะฉะนั้นในทุกบ้านทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นโรงงานออฟฟิศ ถ้าเราสามารถเซตทุกอย่างไว้เหมือนดินดีที่มีปุ๋ยดี ต้นไม้ต้นนั้นจะเจริญเติบโตและงอกงามได้ผลผลิตอย่างสวยงาม กับการถ้าฮวงจุ้ยไม่ดี เราจะใช้ต้นไม้ประเภทใดก็แล้วแต่ปลูกลงไป การที่จะผลิดอกออกผลก็ยากครับ นี่แหละความสำคัญของฮวงจุ้ย
การดูดวงกับไพ่ยิปซีอะค่ะ ต่างกันยังไงอะคะ
คือศาสตร์บนโลกเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างว่ามันมีความสำคัญและมีมิติที่ต่างกัน เราจะไม่สามารถพึ่งศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งที่ดีที่สุดแต่ใช้ร่วมกัน ผมเปรียบเสมือนรถคันหนึ่ง รถคันหนึ่งเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าดีแค่ยางรถยนต์ มันไม่ดีแค่พวงมาลัย มันไม่ใช่ว่าดีแค่น้ำมัน แต่ทุกอย่างต้องดีหมด เพราะฉะนั้นศาสตร์ทุกอย่างของนักพยากรณ์ ผมถือว่าให้ความสำคัญเท่ากันครับ
คำว่าซินแสกับหมอดูนะคะ มันแตกต่างกันยังไงคะ ระหว่างการดูดวง แล้วก็การดูไพ่ยิปซีอะค่ะ
คำว่าหมอดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นนักพยากรณ์ว่าเดือนนั้นปีนี้หรืออนาคตเป็นอย่างไร นั่นหมายว่าเหมือนลักษณะเราถูกพระเจ้ากำหนดไว้หมดแล้ว แต่คำว่าสินแสจะต่างกัน สินแสเหมือนว่าเราจะกำหนดตัวเองให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการ นี่แหละครับความแตกต่างระหว่างสินแสกับหมอดู สามารถติดตามซินแสสุวัจน์ได้ที่ Facebook ไอ จี Feng Shui Academy และ YouTube TikTok ฮวงจุ้ยต้องรู้ Feng Shui Academy